มีโอกาสกลับมาที่โรงเรียนเก่านะครับโรงเรียนบ้านโคกน้อย ก็พอดี เห็นน้องๆกำลัง เล่นของเล่นบางสิ่งบางอย่างนะครับเป็นการเล่นสมัยเด็ก ซึ่งบรรยากาศโรงเรียนก็ เปลี่ยนไปอย่างมากมายนะครับ ต่างจากสมัยที่ผมอยู่ ตอนนี้น้องๆ กำลังทำอะไรอยู่ การเล่นสมัยเด็กเอาเล่นไปเลยเล่นไปเลย เด็กๆเล่นดีดลูกแก้วนะฮะนี่ดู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 เสื้อเดี๋ยวนะเดี๋ยว โชว์ดิโชว์ดิ
ซันดิ้งซันดิ้งซันดิ้ง
โอ้โห
เดี๋ยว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 
เอานั่งลงนั่งลงใครจะออกสื่อแล้ว เดี๋ยวนี้รอก่อนรอกล้องก่อน
ซันดิ้งซันดิ้งซันดิ้งมาถ่ายว่ะซันดิ้ง
อ่ะ ดูนะครับเข้าโอ้ยเข้าหลุมฮะ
เดี๋ยวยิงกูเอ้ยเอาเอาเอา
เอาลูกไหนลูกไหน
นู่นนู่นเอาลูกไหนไอ้บัวลูกใกล้ก่อนเลยบัวไอ้บัวลูกใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิเอายืนให้กล้องแตกเลย อ่าไม่เข้าไม่กล้า
อ่าได้นะ ต้องแตกเลยนะ
ก็
เฮ้ยไอ้ลูกกูลูกกู
บรรยากาศที่นี่
ลูกกูอย่าดิ
ยังเหมือนเดิมนะครับมีสนามเด็กเล่น แล้วก็น้องๆเด็กผู้หญิงก็กำลัง เล่นโดดยาง
ไม่มันไม่ดี
มาเจอไอ้หัวโจกนะครับ
กูจะเล่น
อาสัมภาษณ์ดิหัวโจก
แม่งโดนหินไอหัวโจกอะไรวะ
มาเจอพี่ขอแต่เงินนะเนี่ยฮะ
อะไรวะ
โอ้โหเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย เย่ชนะ
เป็นหัวหน้าเด็กนะครับผม
เฮ้ยเล่นจริงมะ
แล้วก็ทางนู้นน้องๆโดดยางอยู่เอาไม่รู้เด็กๆจะเขินไหม
เล่นจริงเหรอ
เดินไปดูนะครับ เด็กผู้หญิงวิ่งหนีนะฮะ อ่าไม่เป็นไรน้องเขาเขิน ก็ ตรงนี้ยังเป็นที่จอดจักรยานเหมือนเดิมเพราะว่า เด็กๆที่เขา บ้านไกล เมื่อก่อนตรงนี้คือ ที่ขายขนมนะครับ นะฮะ ก็ ครับผม ไหนไหนมาสัมภาษณ์ดิเอาเซียนดิ้งไหน
พี่คือเซนดิ้งเหรอ
ใครคือเซียนดิ้ง
พี่อะ
เซียนดิ้งคือใคร วันนี้ไม่มีเรียนกันแล้วเนี่ย
ขาว่าง
ครับว่างเหรอ
ขาว่างก็เลยลงมาเล่น
อ๋อเอาเอาว่ากันไปครับผม ก็ คอนเทนต์ช่องผมอยู่ที่ หลากหลายสถานที่นะครับ ก็ อย่าง ผมเป็นคนรักต้นไม้เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกใน นี่คือน่าจะเป็นต้น ต้นอะไรไม่รู้นะครับ ใหญ่พอสมควรอันนี้ จำได้นะอันนี้คือ <coughs> มะม่วงหิมพานต์ ดูนะฮะ เส้นรอบวงก็ ไซส์นี้ก็เอาไปทำได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แล้วก็รอบๆก็เป็นขี้เหล็กนะครับ โรงเรียนยังมีความร่มรื่นอยู่ตลอดนะครับผม ก็ มีความสุขใจนะครับที่ได้กลับมาโรงเรียนเก่า โรงเรียนบ้านโคกน้อยหรืออดีตคือ โรงเรียนตชดบ้านโคกน้อย นะครับผม ส่วนอันนี้คือมะฮอกกานีนะครับ นี่ ต้นมะฮอกกานี ไงบ่ครับเนี่ย ไซส์นี้ก็เอาไปแปรรูปทำเป็นเสาบ้านไม่ใช่ ทำเป็นกีตาร์นะครับกีตาร์โปร่ง อันนี้คือประดู่บ้านนะครับ ประดู่บ้าน ทำไมผมถึงรู้เพราะว่าใบ ใบเขาจะออกแบบใหญ่ๆใหญ่กว่าประดู่ป่านะครับนี่นี่นี่ ประดู่บ้าน นะครับผมส่วน บทเพลงที่เป็น background ข้างบ้านเขามีฌาปนกิจนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม ติดตามกันตลอดไปนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ